สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีรายงานข่าว เป็นข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ของเมียนมาออกมาระบุนะครับว่าการขายก๊าซธรรมชาติผ่านท่อระหว่างเดือนเมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสถิติอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้านกิโลลิตรสร้างรายได้เข้าประเทศนะครับแปดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นราวๆ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทคือเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ หกสิบจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สองพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับสถิติจากช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับประเทศผู้รับซื้อก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาในช่วงเวลาดังกล่าวมากที่สุดก็คือประเทศไทยแล้วก็จีนตามรายงานของสื่อซึ่งเป็น สื่อที่รายงานข้อมูลเกี่ยวกับทางด้าน รัฐบาลทหารเมียนมานะครับโดยก๊าซธรรมชาติที่ส่งออกส่ง นั้นเนี่ยครับไปสี่แหล่งหลักก็คือทางด้านจากยาดานาเยตกุลชเวแล้วก็ซอติก้านะครับนี่คือสี่แหล่งหลักที่มีการส่งออกก๊าซธรรมชาติบริษัท Total Energy ของฝรั่งเศสแล้วก็เชฟรอนของสหรัฐซึ่งเป็นกลุ่มผู้ผลิตด้านพลังงานรายใหญ่อันดับต้นของโลกพร้อมใจกันยุติปฏิบัติการทั้งหมดในเมียนมาโดยให้เหตุผลเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองและก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนในเมียนมาที่เรียกว่ามีแนวโน้มนั้นเนี่ยครับดูทรุดโทรมลง นับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ Total แล้วก็เชฟรอนต่างเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่และมีบทบาทสำคัญต่อการลงทุนในแหล่งก๊าซธรรมชาติยาดานานอกชายฝั่งทะเลอันดามัน ห่างจากชายฝั่งที่ใกล้ที่สุดของเมียนมาประมาณ หกสิบ กิโลเมตรโดยพลังงานแหล่งก๊าซยาดานานั้นใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองย่างกุ้งและ แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับเมียนมาเนี่ยครับ ในหลายร้อยกิโลเมตรนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าในส่วนของเมียนมานั้นเนี่ยครับจะมีการถูกคว่ำบาตรเนี่ยครับจากหลายประเทศนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็คือเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าพวกเขายังสามารถที่จะส่งออกก๊าซธรรมชาติซึ่งในเวลานี้เนี่ยหลายประเทศนั้นก็มีความต้องการเนี่ยครับก็ทำให้เกิดการสร้างรายได้เข้าประเทศเนี่ยมากกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทระหว่างเดือนเมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันได้รับทราบสถานการณ์ความเคลื่อนไหวซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านไทยเองนั้นก็กำลังเป็นเป้าหมายของทางด้านว่าที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคนใหม่นะครับโรเบิร์ตโคเด็กก็บอกว่าจะกดดันไทยเนี่ยครับไม่ให้ซื้อก๊าซจากทางด้านเมียนมาก็ต้องรอดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนหลังจากที่โรเบิร์ตโคเด็กนั้นจะมารับหน้าที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยในเร็ววันหลังจากนี้ครับ